สวัสดีครับวันนี้ครับ พามาดูนะครับรถแทรคเตอร์นะครับโคมัสสุนะครับ D21P นะครับ รุ่น 8 นะครับคันนี้ ปี 2014 เลยนะครับรุ่น ใหม่ก็ปีใหม่ครับตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูรอบๆกันครับ ตีนเป็ดนะครับช่วงล่างอะไรค่อนข้างสวยเลยนะครับ สีดีเลยนะครับตัวนี้มาดีอยู่ ใบมีด6ทิศทางนะครับ นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะตัวนี้ ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น โคมัสสุนะครับตัวนี้4สูบนะครับ สภาพโดยรวมนี่ดีเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นระบบ เกียร์ตัดนะครับ ผมมา ชั่วโมง 1,300 ชั่วโมงครับ มาลอง ดูนะครับใบมีด6ทิศทางนะครับคันนี้ มันเป็นยังไงครับก็คือ นี่ครับขึ้น ลงได้ครับ1 2บิดซ้ายขวานะครับ3 4แล้วก็สามารถ เอียงได้นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็น6ทิศทางนะครับสามารถปรับได้ละเอียดขึ้นนะครับ เวลาเราทำหน้าดินเกมหน้าดินนะครับ เดี๋ยวลองเกียร์กันนิดนึงนะครับตัวนี้ไปกันเร็วๆเลยเดินหน้านะครับ นุ่มมากนะครับนี่ปล่อยคลัตช์นี่นิดเดียวไปเลยนะครับ เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีนะครับนี่ไม่ได้เร่งนะครับ ถอยหลัง มีเสียงนะครับเนี่ย หลายๆท่านชอบนะครับ คนได้รู้ว่ากำลังจะไปไหนนะครับ นี่ไม่เร่งมากเลยนะครับมีแรงนะครับรถดีมีแรง ไงก็ มาลองขับลองเทสกันได้นะครับตัวนี้ สำหรับ โคมัสสุตัวนี้ก็มาลองขับกันได้นะครับผมสวยๆเลย